จะมา
เป็นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวจะมาศึกษาก่อนเพราะว่าไม่เคยได้ทำ อยู่ในไหนวะ อยู่ในของตุ๊กไหมอ่ะตุ๊กไปไหนล่ะ
อันนี้โคกหนองนา เดี๋ยวค่อยดูไปดูนี่ก่อนไป
แล้วค่อยไป เดินไปเรื่อยๆก่อน
เดี๋ยวไปดูก่อนไปเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวพาไป
นาพาฝัน
ดูจะดูตัวมันโคกทุ่งนาฝันมัน
สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ
หลายอย่างผมจะเดินทางไหนก็ได้
แนวคิดของทุ่งนาพาฝันอะจากไหนมาถึง
ผู้เกื้อกอง เศรษฐกิจ
ทำ
ทุ่งนาฝันอยู่นี่เนี่ยมันเดินทั้งวันมันีก็ไม่หมดตั้งแต่ทางเข้ามานู่น่
พอเพ ยง แบ งที่ดินทรัพย์สิน
ว่าไป
ทำกินอย่างพอเพียงบนพื้นฐา
ไปดิ ยาง ไปไหนก็ใช่หมดแล้วครับทุ่งนาฝันอยู่นี่
น ของทางสายกลา
ผมไม่รู้ผมบ้าอยู่คนเดียวจ่าไหว
ง สร้างฝันด้วยตัวเอง
มาอยู่ทุ่งนาฝันเขาว่ามันบ้า
สติปัญญา
มีแต่คนรอบข้างเขาบอกว่าผมบ้า
ความภาคเพียรนำพาไป
ตอนแรกมันก็เป็นทุ่งนาธรรมดาอย่างนี้ครับนี่แบบนี้
สู่
ท่านพวกนี้นี่เขานี่ก็ยังทำใหม่มันเป็นทุ่งนาอย่างเงี้ยธรรมดา
สุขยั่งยื น บนพื้นที่ทำกิน
อันนี้ผมทำใหม่ผมกำลังทำใหม่
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเสริมสร้างรายได้
ทำนาครับ เดี๋ยว เอานี่ตัวนี้ ผมปลูก
ความสุขทางใจ
อันนี้มัน 2 ปีครับ2 ปีกว่าแล้วเกือบจะขาด 3 ปีแล้วครับนี่เพราะว่า
จะสวาย คอยนำพา
ตอนแรกผมเป็นทหารอยู่ผมก็เวลาพักเวลาหยุดเวลาอะไรผมก็ขับรถมาผมมาปลูกทิ้งไว้
ไปศึกษา หาความรู้มุ่งสู่
ปลูกทิ้ง ตัวนี้มันจะประมาณเกือบ3 ปีแล้วครับนี่ตัวนี้มาปลูกทิ้งไว้
เกษตรพอเพี
อันนี้ผมขุดไว้ ขุดขึ้นมาผม
ยง แหล่ง
เอาใช้งบตามงบอะครับตามมีเงินน่ะเนาะ
เรียนรู้ชุมชน
ผมมีเงิน10,000 กว่าบาทผมก็มาขุดถึงตัวเนี้ยจากนู้นมาจากนู้นมาถึงนู้น
วิธียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า
มาถึงตัวนี้ 14,000วันข้าวใหม่มาผมก็มาขุดจากนู
ว บันทึก้เรื่องราวจะสวัยให้จดจำ
นถึงนู้น 20,000 กว่าบาท นู่นครับทะลุกันนั่นแล้วก็มาขุดอีก20,000ลงทุนประมาณ 50,000ครับ
10 กว่าปี
ขุดเนี่ย ลงทุน 50,000 กว่าบาท
รับใช้ รั้วของชาติ เสียสละ
อุ้ยตัวนี้มันเอางั้นครับเลี้ยงไอ้แหนแดงหอยเชอรี่สีทองครับผม
อดทนคอยรักษา
ขุดเองผมใช้
คอยคุ้มภัยให้ชาติประชาถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา
แมคโครจ่าไว้ข้างล่างไปดูนี่ก็ได้มาดูนี่ ดูนี่ ดูนี่ มาพี่มานี่มา มานี่มานี่โอ้โห ถ่ายเซลฟี่จังเลยนะเนี่ย
แบกเป้ตลอดมา
มา
สองมืออย่างถือปื
โอ้โห
น มาถึงวันนี้ ที่ได้กลับ
ตรงนี้มัน
สู่สามัญ
จะพาไปดูนี่ดีกว่า เดี๋ยวดูเผื่อเอาเผื่อเราเอาไป
ขอเดินตามฝัน
ใช้ในสวนเราเนาะ
เดินตามรอยพ่อ
ผมก็ เนี่ยตัวนี้จะเป็นกบ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
จะสานต่อ
มันจะอยู่เป็นธรรมชาติ ตัวนี้มัน
ไปให้ถึงฝัน
ดูอย่างเงี้ยจะไม่เห็น ผมอยากให้เปิดให้เห็นยังเลยวะ แต่โอ้โหเนี่ยแบบ ครับ
ถึงแม้ใครจะหาว่าผมบ้า
ผมกำลังจะเอาไปขยายพันธุ์เนี่ย
ก็ตาม
พฤษภา
กับผม
ตัวนี้
จ่าสิบเอกไสวไกลศรี
เลี้ยงหอยเชอรี่ครับตัวนี้เชอรี่สีทองนะครับ
จะขอสืบสาน
ไม่ใช่เชอรี่อันนี้เท่านั้นเราไม่ต้องเอาตาออกนะครับ
ตำนานเดินตามรอยพ่อ เศรษฐกิจพอเพียง
นี่ไงอาหารมันนี่แหนแดงเรานี่ครับนี่
จนกว่าชีวิต จะหาไม่
เนี่ยแหนแดงเราแล้วก็พวกไอเนี่ย
ครับ
แหนกุหลาบนี่ครับ จอกกุหลาบนี่ครับ นี่ครับ
สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู
พี่ๆเคยกิน ปลาหมึกที่ว่าจิ้มกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
่
นี่แหละ
สุขยั่งยื
ครับ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ครับนี่
น บนพื้นที่ทำกิน
นี่ครับ นี่ มันเป็น
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่า
ทองนะครับนี่ตรงนี้มันเป็นแบบมันไม่เหมือนกับ หอยเชอรี่ธรรมดานะเราไม่ต้องเอาตาออกนะ
ง เสริมสร้างรายได้
มันจะโอ้โหเนี่ยอาจารย์กดดูในช่อง YouTube เด้อ
ความสุขทางใจ
เคยดูในช่อง
จะสวัย
YouTube ไหม
คอยนำพา
เชอรี่สีทองนี่ครับ ตัวอย่างเงี้ยเขาก็มาซื้อผมขายตัวละ5
ใฝ่ศึกษา
บาทอย่างเงี้ยเอาไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
หาความรู้มุ่งสู่
ถ้าใครอยากไอ้พวกที่เขามาดูนะ
เกษตรพอเพียง
เขามาดูเนี่ยเขาแบบเนี่ย ครับ
แหล่ง
เนี่ย
เรียนรู้ชุมช
ของตัวนี้มันเลย
น
ดูมันไข่มันดูไข่มันไข่มันก็ลงเอง
วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า
มันตัวนั้นครับ ผมก็ไม่ทราบนะมันจะเป็นหอยเชอรี่สีทองนะแล้วหอยเชอรี่ธรรมดาที่เขาอันนี้หอยเชอรี่ธรรมดาเนี่ยเขาเอามาจากธรรมชาติเนี่ยเขาต้อง
ว บันทึกเรื่องราว จะสวาย ให้จดจำ
เอาตามันออกใช่ไหม แต่ตัวนี้เราเลี้ยงเองเราไม่ได้ให้กินอะไรแล้วมันไม่ได้อยู่ในสารพิษ
10 กว่าปี รับใช้รั้วของชา
เราไม่ต้องเอาตาออกเราก็ไม่มีอันนี้เราเลี้ยงเอง
ติ
อาหารเขาก็แหนแดงเห็นไหม
เสียสละ
นี่แหนแดงพวกนี้
อดทนคอยรักษา
กินแหนแดง เขากินไอตัวเล็กมันก็จะกินยะ รากไอเนี่ย
คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา
รากไอมันจะเกาะอยู่รากไอเนี่ย ครับมันก็กินไปเรื่อยแล้ว
ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา
นี่เห็นไหมครับมันเกาะเลย ตัวเล็กมันจะเกาะมันจะกินพวกนี้
แบกเป้ตลอดมา
เรา เลี้ยงพวกนี้นะครับเรา
สองมือยังถือปื
ไม่ต้อง ลงทุนอะไรมากมายเอาผักปอด
น
เอาแหนแดงเอา
มาถึงวันนี้
ไอ้จอก
ที่ได้กลับ
กุหลาบ เขาก็อยู่อย่างนี้เขาก็กินผมก็ไม่ได้
สู่สามัญ
เลี้ยงทีเดียวจบ
ขอเดินตามฝัน
ผมก็ซื้อเข้ามา สั่งไข่เข้ามา10 กว่าไข่
เดินตามรอยพ่อ
10 กว่าไข่ สั่งไข่เข้ามาผมก็มาขยายมันขยายเองครับนี่
จะสานต่อ
ขยายเองขยายเอง
ไปให้ถึงฝัน
นี่แหนแดง พี่วิ แหนแดงนี่ผมไปให้เป็ด
จะสานต่อ
เอาไปให้เป็ดเรากินทุกวัน
เดินตามรอยพ่อ
เป็ดจนมันจะไม่เหลือแล้วเป็ดเนี่ย เอาผสมเป็ดผมเลี้ยงเกือบ100 ตัวนะครับ
ให้ถึง ฝัน
เลี้ยงเกือบ100ตัวแต่ผมคือเราเอาตัวนี้ไปผสมกับลำนี่เราลดต้นทุนนะพ่อหลวงบอกลดต้นทุนเนาะ เนี่ย ลดต้นทุน เมื่อเช้าผมก็จัดไปแล้ว ให้เขาให้กินทุกวันเอาแหนแดงผสมกับลำไม่เราไม่ต้องใช้หัวอาหารไข่เขานี่โอ้ไม่ต้องห่วงเลย โอ้ลืมเอาอาหารปลามาให้ดู แล้วแต่เราต้องการครับแล้วแต่เราชอบเราจะเอาเท่าไหร่เรามีแรงเยอะเราก็ใช้เยอะเรามีทุนเยอะเราก็ใช้เยอะเรามีทุนน้อยเราก็ใช้น้อย หอยเชอรี่สีทอง สบาย ครับ
ทุ่งนาพาฝัน
แล้วแต่เราแล้วก็ผ้า
สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่
แต่เราคัดเลือกมา
ผมไม่ได้
อ
ว่ากี่เดือนผมไม่ได้จำกัดผมมาเลี้ยงเสร็จพอมันตัวใหญ่ผมก็จับไปกิน
ปลูกเกลือกอ เศรษฐกิจพอเพ
ผมเลี้ยงเพื่อที่จะกินนะครับผมไม่ได้ทำธุรกิจีเพื่อที่จะค้าขายตอนนี้คือ่
ยง แบ งที่ดิน
ให้มัน พ่อหลวงบอกว่าปลูกพืช 3อย่างประโยชน์4อย่างเพื่อที่เราเลี้ยง
ทรัพย์สิน ทำกิน อย่างพอเพียง
ไว้ทานเอง มีกินเลี้ยงไว้กินเหลือกินแล้วค่อย
บนพื้นฐา น
แจกเหลือแจกก็ค่อยไปขายนี่นะนี่ก็เชอรี่สีทอง
ของทางสายกลา ง สร้างฝันด้วยตัวเอ
แบ่งเอาไปไหมล่ะแบ่งไปไหมล่ะผมให้
ง สติปัญญา
เนี่ย
ความภาคเพียรนำพาไปสู
กินได้เลยครับเอาไปเราไปลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็โอ้
่ สุขยั่งยื
นี่ก็เชอรี่สีทอง
น บนพื้นที่ทำกิน
แต่ตอนผมมาใหม่ๆผมมาลงบ่อนี้ทีนี้มัน เยอะผมก็ไปขยายไปนู่น
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเสริมสร้างรายได้
ผม นี่
ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา
เอาไข่มันไปครับเอาไข่มันไปก็ได้เอาตัวเล็กไปก็ได้แต่ว่าตัวเล็กเอาไปมันเปลี่ยนน้ำไปเปลี่ยนบรรยากาศมันอาจจะตาย
ไปศึกษา หาความรู้มุ่งสู่
ไปมันถูกน้ำที่ว่ามันไม่เคยอยู่มันไม่ชินมันจะตายแต่ว่าเราเอาไข่ไปีเพาะไว้ข้างบนเนี่ย
เกษตรพอเพ ยง แหล่ง
มันร่วงลงมามันน้ำของเราเลยเนี่ยมันจะอยู่มันจะรอด
เรียนรู้ชุมชน วิธียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บันทึกเรื่องราวจะสวัย
โอ้แต่ว่าจะไม่ครับเนี่ยปลาช่วงที่หน้าแล้งน้ำปลามันจะมาอยู่ตรงนี้ครับ
ให้จดจำ 10 กว่าปี
จะมาอยู่แถวนี้เพราะโซนนั้นฝั่งโซลาร์เซลล์ฝั่งนี้มันจะลึก
รับใช้ รั้วของชา
ประมาณ 4 เมตรครับ4 เมตรกว่าครับฝั่งนู้น
ติ
มันจะลึก4เมตรกว่ามันน้ำมัน
เสียสละ อดทนคอยรักษา
มันจะไม่แห้งครับ พูดถึง แต่ช่วงที่มีหน้าฝนปั๊บ ปลาน้ำมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ
คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา
ปลามันก็จะมาไข่มาออกลูกมาอะไรอยู่ตรงเนี้ย
ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา
ครับ มาถึงนี่ครับเพราะว่าเราดูว่าน้ำมันท่วมถึงนี้เราก็กั้นไว้ถึงขนาดนี้ประมาณนี้นะครับน้ำมันมาขนาดนี้เลย
แบกเป้ตลอดมา
น้ำมาขนาดนี้เลย
สองมืออย่างถือปื
น้ำนี่กั้นที่ผมปลูกหญ้านี่ น้ำมันจะมาถึงเนี่ยพอปลาเขาก็จะ
น มาถึงวันนี
ออกมาจากนี่แล้วเขาจะมาอยู่นี่เขามาอยู่นี่เขาจะมาไข่มาครับมาโอ้โหออกแม่แพะลูกนะครับอาจารย์
้ ที่ได้กลับ สู่สามัญ ขอเดินตามฝัน
อันนี้ตัวนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลครับ
เดินตามรอยพ่อ
ครับตัวนี้หญ้าเนเปียครับนี่เนเปีย
จะสานต่อ
นี่เนเปียตัวนี้หวานอิสราเอลนี่หวานเป็นอย่างนี้ครับนี่
ไปให้ถึงฝัน
หวานอิสราเอล ครับตัวนี้หญ้าเนเปีย อะไรครับ ให้สัตว์ทำไมผมไม่ขายผมไม่อยากรวย
ถึงแม้ใครจะหาว่าผมบ้า ก็ตาม
เขามาขอซื้อนี่ถือว่าดูถูกผม
กับผม จ่าสิบเอกไสวไกรศรี
ครับแต่ ขอ
จะขอสืบสาน
เอาไปทำพันธุ์หรือขอมากินเนี่ย
ตำนานเดินตามรอยพ่อ
ไม่มีปัญหากิน แบ่งกันกินอยากกินก็กิน
เศรษฐกิจพอเพียง
แต่คือ
จนกว่าชีวิต
พ่อหลวงบอกว่าเดี๋ยว
จะหาไม่ ครับ
ถ้าทำเศรษฐกิจพอเพียงหรือทำอันเนี้ยต้องการรวยนะคุณคิดผิดแล้ว ครับต้องการรวยต้องการนั่นน่ะ ครับ
สติปัญญา
ถูกต้องครับเราอยู่ได้เรากินได้ครับ
ความภาคเพียรนำพาไป
ถูกต้องมีแต่พี่น้องเรื่องตอนนี้คือผมจะเอา
สู่
กบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาอยู่
สุขยั่งยื
ผมเอาบ่อมา
น บนพื้นที่ทำกิน
คือเอากบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาไว้ตรงนี้ ให้มันอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเรื่องเนี่ยคือแยกตัวผู้แยกตัวเมียพอถึงเวลาให้เขาไปอยู่แบบโสโครกอยู่แบบอันนั้นนะไม่ต้องดูแลเขาดี
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่า ง เสริมสร้า
พอเขาออกไปปุ๊บเขาก็จะเกิดแบบ
งรายได้ ความสุขทางใจ
โอ้จากกูอยู่แบบอันออกมาอยู่
จะสวัย
น้ำใหม่หรืออะไรใหม่เขาก็เกิดอารมณ์เขาก็จะมีการไอ้เนี่ย
คอยนำพา
มันก็จะ
ใฝ่ศึกษา หาความรู้มุ่งสู
ต้นตอนนี้อันนี้ผมไม่ได้ปลูกมันขึ้นเองครับเนี่ย
่ เกษตรพอเพี
ไม่รู้ต้นอะไรผมก็ไม่รู้แต่ว่าแถวบ้านนี่ผมเยอะครับมันขึ้นเอง
ยง แหล่ง เรียนรู้ชุมชน
ผมไม่เคยรู้ว่าเกิดตอนนี้ผมจะทำเป็นป่านะครับนี่
วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า
ป่านี่ไม้ นี่ กำลังปลูกเพิ่งปลูกได้ปีเดียวครับนี่
ว
เนี่ย
บันทึกเรื่องราว
รู้ไหมครับนี่มะฮอกกานี
จะสวาย
ตัวนี้ต้นบ้านผมเขาเรียกต้นบากต้นบากต้นกระบากนะต้นกระบากตัวนี้ต้นแดง
ให้จดจำ 10 กว่าปี
ขี้เหล็กมีหมดแหละครับแต่ว่าใต้ต้นแดงนี่ผมจะเสียบผักหวานไว้หวานป่านี่
รับใช้ รั้วของชา ติ
เคยกินผักหวานป่าไหม
เสียสละ
ผักหวานป่า
อดทนคอยรักษา
ใต้ต้นแดงจะมีผักหวานป่าแต่ว่าต้นนี้ตายไม่รอด
คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา
นี่ครับ นี่ครับ ต้นผักหวานป่าเนี่ยอาจารย์พี่วี่เนี่ยพยายามเสียบต้นผักหวานป่าในต้นแดงนะ
ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา
ใต้ต้นแดงเพราะผักหวานป่าเขาจะอาศัยรากต้นแดงนี่
แบกเป้ตลอดมา
แถวที่เดินมาจากนู่นผมเสียบไว้ทุกต้นเลยตอนทางเข้า
สองมือยังถือปืน
ผักหวานป่านี่ใต้ต้นผักหวานป่านั่นนะครับ
มาถึงวันนี้
ใต้ต้นแดงผักหวานป่านั้นนะพี่
ที่ได้กลับสู่สามัญ
นี่ พยายามนะ สุดยอดเลยนี่ไม่มีรอดตาย
ขอเดินตามฝัน
นี่ เห็นไหม ผักหวานป่า
เดินตามรอยพ่อ
นะ ผักหวานป่าใต้ต้นแดงนะผักหวานป่าเราโอ้
จะสานต่อ
เราขายผักหวานป่าเราก็อยู่ได้แล้วนี่ปลาเขาจะมาอยู่ตรงนี้
ไปให้ถึงฝัน
ไม่ได้เอาอาหารมาให้มาหวานให้ดู ตัวใหญ่ทั้งนั้นนะพี่แต่
จะสานต่อ
จ่าทองจ่าสุริตมากินจน
เดินตามรอยพ่อ
เอาหวานแหลงโอ้นี่ตรงเนี้ยผมไม่ได้เอาอาหารมานี่ตรงนี้ประมาณลึก4
ให้ถึงฝัน
เมตร 5 เมตรนะครับ ตอนนี้ปลาเขาจะมาอยู่นี่ตอนหน้าแล้งปลาเขาจะมาอยู่นี่ นี่หน้าแล้งเขาจะมาอยู่นี่เราไปอยู่นู่น พอหน้าที่มีฝนมาน้ำก็จะขึ้นมาปลามันจะไปไข่ไปวางไข่ไปอะไรเต็มแถวนู่นนะ แถวนู่น ครับ มันจะเป็นเพราะเราเพาะแล้วเขาก็มาซื้อใช่ไหมผมก็ขายโลละ60 บาท แต่ว่าพี่น้องไอ้สหายเขามาเนี่ยผมก็ขายโลละ60 บาทตัวใหญ่ตัวเล็ก ทอดขึ้นมาแล้วก็ให้เขาไปเลยเขาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาไปวานไปเทลงบ่อเขา ครับผมไอ้แต่ตัวนี้
ทุ่งนาพาฝัน
มันฉลาดเอามันยาก
สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ
เอาแหหวานลงจานท้องแหหวานลงยังกินมันยากเลย ต้องใช้ไอ้นั่นครับ
ผู้เกื้อกอง
อวนลาก ไม่ใช่ตัวเล็กนะพี่วิ
เศรษฐกิจพอเพี
ไม่ใช่ตัวเล็กนะ
ยง
มันจะมาอยู่นี่ลึก
แบ่งที่ดินทรัพย์สิน
นี่ 4 เมตรกว่านี่ พี่วิโดดลงไปดูดิ
ทำกิน
โดดไปดูคือไม่โผล่ไม่ขึ้นไม่ได้นะ
อย่างพอเพียง
มาดูเป็ดเรา
บนพื้นฐา
เป็ดผมก็ให้มันเลี้ยงเป็นธรรมชาติ
น ของทางสายกลาง
มา
สร้างฝันด้วยตัวเอ
มาเยี่ยม เราเป็ดเราหน่อย
ง สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไป
อาจจะอันนี้หน่อยแต่
สู่
ว่าถ้าเราทำอันนี้เราก็ต้องชอบมัน
สุขยั่งยื
เนี่ยเขาก็ไข่เขาฟักอยู่เนี่ย
น บนพื้นที่ทำกิน
เนี่ยพี่วิ เนี่ยเขาอยู่ธรรมชาติเขามาไข่อยู่นี่ไหม
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ไม่ใช่น้อยๆนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ
เสริมสร้า
เขาไข่อยู่นี่เขามาฟักอยู่นี่
งรายได้ ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา ไปศึกษา
โอ้โหเขาอยู่เนี่ย
หาความรู้มุ่งสู่
ต้นนี้แหละผมไปฝากพี่ เนี่ย ครับ
เกษตรพอเพียง
แต่ว่าต้นปีที่แล้วมันเยอะกว่านี้แต่ผม
แหล่ง เรียนรู้ชุมชน
ปีที่แล้วมันเยอะกว่าผมไม่ได้เอาออกตอนนี้ผมพยายามแค่มันออกเพราะมันเยอะแล้วมันทีนี้มันลูกมันเล็ก
วิถียั่งยืน ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บันทึกเรื่องราว
ครับเริ่มเอาลองชิมดูได้ครับเหลืองๆมันจะ
จะสวัย ให้จดจำ
อันนี้ ลองสักลูกดู
10 กว่าปี รับใช้
ลองสักลูกดูหน่อย
รั้วของชา
นี
ติ
่
เสียสละ
เอาลองสักลูกมันยังไม่สุกแต่ก็ลองดูถ้ามันสุกมันจะขนาดไหนพี่เขากินแล้วพี่เคยกินแล้วเอา
อดทนคอยรักษา
พี่เคยกินแล้ว
คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา
กินทุกอย่างที่ปลูกอันนี้ทุเรียนนี่2 ปีกว่าครับ
แบกเป้ตลอดมา
ไอ้ 2 ปีกว่านะครับ2-3
สองมืออย่างถือปืน
ครับ
มาถึงวันนี้
เอาทิ้งครับเอาแต่งให้มันอันนี้ครับไอ้นี่ขนาดนี้ผมยังทิ้งมันเลยมันเพราะมันตุบมัน
ที่ได้กลับ สู่สามัญ ขอเดินตามฝัน
เบียดกันแล้วมันเล็ก มันเบียดกันแล้วมันเล็ก
เดินตามรอยพ่อ
ถ้ามันไม่เบียดกันมันก็จะใหญ่
จะสานต่อ
นี่ผมไปฝากพี่วิโยครับนี่ต้นนี้แหละที่ผมฝากพี่วิ
ไปให้ถึงฝัน
ครับ นี่แหละ ครับกินทุกปีครับเราไม่ต้องอะไรขนุน
ถึงแม้ใครจะหาว่าผมบ้าก็ตาม
ครับ เป็นไงรสชาติพอได้ไหมพี่วิทานไปแล้วพี่วิกินไปแล้ว
กับผม จ่าสิบเอกไสวไกรศรี
ครับ
จะขอสืบสาน
อันนี้
ตำนานเดินตามรอยพ่อ
ก็ 2 ปีครับแต่ว่าตัวนี้เขาโดนไอ้ต้นไม้พวกนี้เบียดเขาก็เลยเล็กกว่า
เศรษฐกิจพอเพียง จนกว่าชีวิต
เล็กหน่อย
จะหาไม่ ครับ
นี่อันนี้ รู้ไหมอะไร พริกไทยครับ อันนี้พริกไทย ดูไม่ได้หรอกครับพริกไทย
สติปัญญา
มันพริกไทยนะเขาปลูกไว้เดี๋ยวเราก็เก็บพริกไทยขายเราก็ได้กินแล้วถ้าต่อไปนะอีก 3-4 ปีข้างหน้าเนาะ
ความภาคเพียรนำพาไป สู่
เก็บพริกไทยแล้ววันนี้เราเก็บ
สุขยั่งยืน
พริกไทยขาย 200ได้ 50 บาท
บนพื้นที่ทำกิน
เก็บพริกไทย50 บาทเก็บมะนาวได้5 บาทเก็บ
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเสริมสร้างรายได้
ไอ้ผักหวานได้ 200 เราก็ได้เงินแล้ว เนาะ ผมทดลองครับตอนนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ผมลองทดลองแต่ว่ามันจะขึ้นไม่ขึ้นเหมือนกันเพราะผมก็เพิ่งมาทำปีกว่าๆเหมือนกัน
ความสุขทางใจ จะสวัย คอยนำพา
ผมลองผิดลองถูกไงครับว่าใช้อันนี้มันจะขึ้นไหมมันจะขึ้นได้ไหมผมก็เลยลองดูผมโทษทางไม่น่าเพราะมันเขาจะลื่น
ไฟศึกษา หาความรู้มุ่งสู่
ครับ ครับถ้าเป็นไม้ไผ่เขา
เกษตรพอเพียง
ขึ้นครับเกาะได้ตัวนี้เขาเกาะไม่ได้ผมลองทดลองลองผิดลองถูกเฉยครับ
แหล่ง เรียนรู้ชุมชน
ผมลองดูผมอยากรู้ไง เนี่ยเป็นการลองผิดลองถูกอันืนี้รู้ไหมอะไรนี่
วิถียั่งย นในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
อะไรนี่
ง
กาแฟอาราบิก้า
บันทึกเรื่องราว
เนี่ย
จะสวาย ให้จดจำ
ขอถ่ายรูปหน่อย
กาแฟอาราบิก้าครับเนี่ยอาราบิก้าเราจะปลูกพบอาราบิก้าเนี่ยมันจะอยู่ในใต้ร่มในร่มได้
10 กว่าปี รับใช้ รั้วของชา
เราต่อไปเราก็ไม่ต้องซื้อกาแฟเขาทานเราคั่วกินเอง คั่วเองนี่ครับนี่ต้นมันนี่
เสียสละ อดทน คอยรักษา
ต้นมันนี่ต้นกาแฟอาราบิก้าครับนี่กำลังลงได้ยังไม่ถึงปีแล้วครับนี่
คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา
เนี่ยครับ กาแฟอาราบิก้า
ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา
แล้วเราก็ปลูก ตามถนนทางเข้ามานี่ผมก็จะปลูก
แบกเป้ตลอดมา
ไม้ยางนาไว้นี่ไม้ยางนาเป็นแถวแล้วครับนี่ต่อไปอีก
สองมือยังถือปื
ผมเพิ่งปลูกยางนานี่เป็นแถวขอบถนนนะ
น มาถึงวันนี้
ยางนามันจะอยู่ได้
ที่ได้กลับ
นี่อาราบิก้า
สู่สามัญ
เอาไปดูไปดูทุเรียนก่อนมา
ขอเดินตามฝัน
ทุเรียนแต่ว่า ช่วงนี้นะพี่วิ
เดินตามรอยพ่อ
อาจจะได้มันอาจจะได้กินลูกน้อยเพราะว่าฝนมันตกเนี่ยช่วงนี้ผม มันออกม
จะสานต่อ
ันร่วงหมดเนี่ย
ไปให้ถึงฝัน
นี่
จะสานต่อ เดินตามรอยพ่อ
เอาเด็ดทิ้งด้วยครับ เก็บทิ้งด้วยครับ
ให้ถึง
เด็ดทิ้งครับเด็ดทิ้งเอานี่เอาไว้ไม่เหลือไม่เกิน5
ฝัน
ลูกครับ ครับไม่เกิน5 ลูกไม่เกิน10 ลูกเดี๋ยวต้นเขาตาย ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า หางแย้ครับ หางแย้นี่ครับหางแย้นี่เขาจะเป็นลูกพวกนี้ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกครับฝนตกกระหน่ำเหลือเกินมันช่วงที่ดอกบานนี่เขาจะไม่ค่อยให้น้ำถ้าให้น้ำแล้วมันจะร่วงเยอะมันจะร่วงหมดอะไม่ได้ดังเราต้องการ
อันนี้มันเป็นดอกเหรอคะ
แต่นี่ฝนมาตกครับดอกมันเขายังไม่ใช่ลูกนี่ลูกมันจะนี่ตัวนี้หางแย้ดีเจอเริ่มจะเป็นลูกตัวนี้จะเป็นลูก ตัวนี้เป็นดอก นี่ตัวนี้เป็นดอก ตัวนี้เป็นลูกครับนี่ลูกเขานี่ครับถ้ามีมันจะมีตัวใหญ่อยู่นะมันเป็นลูกใช่ไหม
นาพาฝัน
ทางนู้นนะครับข้างบนมันจะเป็นลูก
สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ
คุณครับ นี่รุ่นที่สองครับรุ่นแรก
ผู้เกื้อกอง
ได้ 2 ลูก
เศรษฐกิจ
แล้วรสชาติ
ครับ
พอเพ
ล่ะคะ
พี่เวียไม่ได้กินโอ้รสชาติอร่อยีแล้วทุเรียน
ยง แบ่งที่ดิ้นทรัพย์สิน
โอ
ทำกินอย่างพอเพียงบนพื้นฐาน
ตอนนี้สวนครัว ไม่ถึงหรอกครับไปรุ่น
ของทางสายกลา
จะไปทางไหน
ง
มาทางนี้มาทางนี้ดีกว่า
สร้างฝันด้วยตัวเอ
ทางนั้น
ง
มันเป็นมะพร้าวน้ำหอมเป็น
สติปัญญา
เนี่ย พืชใหญ่พืชต้นไม้ต้นแบบว่าไม้เศรษฐกิจ
ความภาคเพียรนำพาไปสู่ยั่งยืน
ยางนี่ก็ผมปลูกจากมือนะพี่วิ ตั้งแต่สมัยผมได้เงินผมก็ซื้อต้นละ 60 บาทนะนี่
บนพื้นที่ทำกิน
กลับมา
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
พักโอ้ได้ดิพี่วินี่ ขายทีละผมลงเฟซเนี่ย
เสริมสร้า
นี่ฝีมือจ่าไว้ขี้เกียจเฉยๆนะเนี่ยตอนเนี้ย
งรายได้ ความสุขทางใจ
แต่ตอนนี้ฝีมือจ่าไว้กำลังหัดใหม่ไม่มาตรฐาน
จะสวาย คอยนำพา
นี่กำลังเนียนหน่อยเพราะก็เริ่มเป็น ยางกูเองกูกรีดเองปล่อยมันเถอะวะผมคิดอยู่ในใจ
ไปศึกษา หาความรู
ครับกรีด้เองก็ขายได้ทีละ
มุ่งสู่
4,000 ทีละเลย แปด
เกษตรพอเพี
ก็ได้ครับ
ยงแหล่งเรียนรู้ชุมชน
ตรงนั้นนะโรงนั้นเป็นบ่อหนูครับ
วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า
ห นูแต่ เป็นหนูแต่ว่าผมขายไปเยอะเหมือนกัน
ว บันทึกเรื่องราว
ขายไปเลยผมคนเดียวผมไม่ไหวจะไปดูบ่อหนูไหมดูหนูไหม
จะสวัย ให้จดจำ
หรือไม่ดู พี่จะดูเหรอ
10 กว่าปี รับใช้รั้วของชา
จะดูไหม เป็นบ่อหนูก็ดูหน่อยก็ดี
ติ
ดู
เสียสละ
ตัวหนึ่งอ่ะดู
อดทน คอยรักษา
มัน ตัวใหญ่เหมือนกันครับแต่ตัวครับเลี้ยงไว้
คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา
อันนี้
ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา
เนี่ย
แบกเป้ตลอดมา
อ้อย คั้นน้ำแต่ผมก็เสียบไว้เราเสียบไว้ทุกอย่างนะครับอ้อยคั้นน้ำดูมะพร้าวน้ำกล้วยน้ำว้า
สองมืออย่างถือปื น
ปลูกทิ้งไว้ครับ ตอนนี้เขาขายขาดตัวแล้ว
มาถึงวันนี้ ที่ได้กลับ
ลูกละบาทครับ
สู่สามัญ
ลูกละบาทเขามาตัดเอาเอง
ขอเดินตามฝัน
ครับลูกละบาทครับนัดไปแล้วลูกละบาท
เดินตามรอยพ่อ
พูดไงพี่สาวเขาขายกล้วยขายอะไรอยู่ พอเขา
จะสานต่อ
มาถึงเวลาเขาก็จะมาตัดเอาแล้วเขาก็จะนับลูกเขาเอาเงินมาให้เราไม่ต้องทำอะไร
ไปให้ถึงฝัน
พอนับได้100 ลูกเขาเอาเงินมาให้100 เขาจะตัด แล้วพี่สาวเราเองไม่เป็นไรพี่สาวเราขายอยู่นั่น
ถึงแม้ใครจะหาว่าผมบ้าก็ตาม
เขามาตัดเองเราไม่ต้องทำอะไรปลูกทิ้งไว้เฉย
กับผม จ่าสิบเอกไสวไกรศรี
กล้วยน้ำว้าธรรมดาครับ
จะขอสืบสาน
กล้วยน้ำว้าธรรมดา คือเขาคือพี่สาวกันเอง
ตำนานเดินตามรอยพ่อ
กล้วยหอมตรงนู้นไงแต่กำลังลงครับฝั่งนู้นกล้วยหอม
เศรษฐกิจพอเพียง จนกว่าชีวิต
นี่กล้วยน้ำว้าธรรมดาครับนี่
จะหาไม่
ปลูกไว้เอาเป็นร่มพวกเนี่ย
ครับ
พวกไม้นี่ผัก อีทึกนี่ผักอีทอนบ้านผมเป็นผักอีทอนนี่พยุง
สติปัญญา
ปลูกปีเดียวครับปีเดียวปีที่ผมลาออกมานี่ปีเดียวพยุงมันโตเดี๋ยวต่อ่ไปเราจะเดินในร่มเราจะไม่ต้องเดินในแดด
ความภาคเพียรนำพาไป สู สุขยั่งยืน
ครับเดินในร่มนู่นแถวนู่นเห็นไหมข้างล่างทางฝั่งนู้นยางนาเห็นไหมยางนาไม้เศรษฐกิจมาเอาไว้เอาร่มประดูป่าไหม
บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ไว้เอาร่มมัน แต่ก่อนพี่มาไม่ทันมอนเบอรี่มอนเบอรี่ผมยังกำลังแต่ง
เสริมสร้า งรายได้ ความสุขทางใจ
มาไม่ทันมอนเบอรี่ปกติถ้ามาทันนี่มอนเบอรี่นี่เป็นดำๆเลยครับเนี่ย
จะสวัย คอยนำพา
ครับเป็นดำๆครับแต่นี่มันหมดไวผมยังไม่ได้แต่ง้เขา
ใฝ่ศึกษา หาความรู มุ่งสู่
ไม่ได้แต่งครับผมไม่มีเวลาผมผู้เดียวอยู่จะไหว
เกษตรพอเพียง แหล่ง
เสือทำเสาเขาไงครับ
เรียนรู้ชุมชน
เอาใบอะไรเขาออกหมดเลยแล้วก็เอาขี้วัวใส่แล้วก็รดน้ำขยันรดน้ำแล้วเขาขึ้นเขาจะแต
วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า
กใบขึ้นมาแล้วเขาก็จะ
ว
ออกลูกครับ
บันทึกเรื่องราว
นี่ผมกำลังจะ
จะสวาย
เนี่ยกำลังจะแต่ง
ให้จดจำ
มันเบอรี่กำลังจะแต่ง ว่างๆก็มาทำครับ
10 กว่าปี
ครับมอนเบอรี่ครับมอนเบอรี่
รับใช้รั้วของชา
แต่ถ้าพี่มาไม่ทันช่วงนั้นกับลูกหลานเกิดผมไม่ได้ขายลูกหลานมาเก็บไปกินครับ
ติ เสียสละ อดทนคอยรักษา
ครับ น้ำบายมอนเบอรี่นี่พยุง
คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา
ครับพยุงปีเดียว นี่ผมกำลังจะแต่งเขาเดี๋ยวผมก็เลยไปนอนทำขี้เกียจ
ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา
กำลังจะแต่ง ทำความสะอาดแล้วก็เอาขี้
แบกเป้มันนอนมา
ครับเอาวัว เนี่ยเอา
สองมือยังถือ
นี่ มันเหลือเชื้อหน่อยหนึ่งใช่ไหมพี่นี่ เหลือเชื้อหน่อยนึงแต่มันไม่ค่อยเนี่ย
มาถึงวันนี้
แล้วแต่ง
ที่ได้กลับ
เอา ขี้วัวใส่ขี้วัวใส่แล้วก็
สู่สามัญ ขอเดินตามฝัน
แถวบ้านพี่เคยมีไหมธรรมชาติอย่างนี้กบร้องมีไหม
เดินตามรอยพ่อ
ไม่มี หายาก เนี่ยมันร้องตรงนี้นี่
จะสานต่อ
ร้องอยู่ตรงเนี้ย
ไปให้ถึงฝัน
นี่ร้องอยู่ตรงเนี้ย นี่เห็นไหมมันเบอรี่เนี่ยมันจะเริ่มแต่มันพี่มาไม่ทันมันบายไปแล้ว
จะสานต่อ เดินตามรอยพ่อ ให้ถึงฝัน
ตอนนี้หญ้าแฝก ไอ้หญ้า อะไรนะหญ้า แฝกแถวบ้านมีไหมพี่เอาไปปลูกด้วยนะครับ ได้ดิ ฮะ คมครับคมครับ บาดมือนะ ครับคมแต่มันจะมีสองประเภทหญ้าแฝกมีสองประเภทแบบที่ใบไม่คมกับใบคม ครับเขาว่าแฝกลุ่มกับแฝกดอนอะไรเนี่ยครับมันจะต่างกัน มันมีสอง ครับมันป้องกันไอเนี่ย ดินทางทลาย นี่ กำลังหือกำลังฮิตกันนี่
ทุ่งนาพาฝัน
กระท่อมก้านแดง
สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ
ซุกไว้ครับ
ผู้เกื้อก่อ
ซุกไว้ นั่ นซุกไว้
เศรษฐกิจพอเพียง
เดี๋ยวไปยังไม่เห็นเดี๋ยวก็เห็น
แบ่งที่ดินทรัพย์สิน
นี่มาไฟ
ทำกิน
ขาตะไคร้นี่
อย่างพอเพียง
กินได้นี่เย็นก็ไปตัดให้วัวได้
บนพื้นฐาน
มะม่ว
ของทางสายกลา
งตัวนี้มะม่วงไอ้
ง
โชคอนันต์นะครับแต่ก็ยัง
สร้างฝันด้วยตัวเอ
โชคอนันต์
ง สติปัญญา
ต้นนี้กระถิน
ความภาคเพียรนำพาไปสู่
ครับกระถินในพาครับ ตอนนี้มันขึ้นเองผม ขึ้นเองผมก็เลยปล่อยไว้ผม
สุขยั่งยื
ครับเผาถ่านเผาอะไรดีครับ
น บนพื้นที่ทำกิน
มันโตเร็วครับต้นนี้ ครับต้นร่มเงา
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
นี่ พี่มะฮอกกานีปีเดียวพี่ที่ผมลากมาเขาก็มาปลูกนี่
เสริมสร้า งรายได้
ต้นมะฮอกกานีนี่
ความสุขทางใจ
นะครับ
จะสวัยคอยนำพ
ต้นมะฮอกกานีที่ผมลากมาพี่ก็เห็น นี่ผมมาปลูกเป็นเนี่ยต่อไปเราจะเดินในอุโมงค์ต้นไม้
ไปศึกษา
นะ อุโมงค์เราจะเดินในอุโมงค์ต้นไม้เห็นไหม
หาความรู้มุ่งสู่
ก่อนที่เขาจะถามว่าปลูกต้นไม้กินอะไร แต่ก่อนนี้พี่มีกล้วยมีพริกมี
เกษตรพอเพี ยง แหล่ง
ไอเนี่ย
เรียนรู้ชุมชน
เราก็กินจนอะไรครับเก็บกิน กล้วยเก็บกินพริก นี่
วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า
ไม้ไอ้นี่ผักหวานป่าอยู่นี่ หวานป่าเห็นไหม
ว
เดี๋ยวมันก็ขึ้นนี่เห็นไหมมีเศษพริกเหลืออยู่เห็นไหม
บันทึกเรื่องราว
มีกล้วยมีพริกมีมะเขือเราก็กินเก็บกิน
จะสวัย ให้จดจำ
เก็บขายยังมีถ้าอยู่ในเฟซผมจะเห็นผมเก็บขายอยู่
10 กว่าปี
เนี่ยมะฮอกกานีต้น
รับใช
แป๊บเดียวต่อไป้เราจะเดินถ้าพวกนี้ตายหมดมันจะเหลือไม้บางนานเราก็จะเดินในอุโมงค์ต้นไม้
รั้วของชาติเสียสละ
เดินอุโมงค์ต้นไม้นี่ฝั่งขวามือก็มี
อดทนคอยรักษา
ฝั่งขวามือไม้พยุงเห็นไหมพยุงไม้แดงเห็นไหมเดี๋ยวมันขึ้นมามันก็จะเป็นไม้
คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา
ทำให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้
ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา
เนี่ย พยุงเห็นไหมนี่ไม้แดงนี่ ไม้แดง ไม้มะฮอกกานี
แบกเป้ตลอดมา
เป็นแถวเป็นอุโมงค์ต้นไม้ นี่ไม้
สองมือยังถือปื
กินน้อยนานะ พืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนี่น้อยนาก็กินได้
น มาถึงวันนี
นี่ มะค่าโมง้
ที่ได้กลับ
มะค่าโมงกินมะละกอเราก็กินมะละกอไปก่อนช่วงที่อันนี้กินพริกไปก่อนนี่กินจนมาหมดแล้วนี่
สู่สามัญ ขอเดินตามฝัน
พริก นี่ต่อไปต้นไม้พวกนี้ก็จะโตขึ้นก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้มันจะเย็น
เดินตามรอยพ่อ จะสานต่อ
กล้วยดู
ไปให้ถึงฝัน
ไม่ต้อง พอเขาโตแล้วไม่ต้องดูแลอะไรเขามากมายนี่แถวนี้จะเป็นต้นไม้หมดเลย ห่างกันเม็ดหนึ่ง2 เม็ดแล้วแต่นี่ ไม้สะเดาก็เป็น
ถึงแม้ใครจะหาว่าผมบ้า
ไม้ ไอ้ พยุง
ก็ตาม กับผม
คลองครับ
จ่าสิบเอกไสวไกรศรี
คลอง ผมเอาน้ำจากที่ว่ามันมาจากที่อื่นไงครับ
จะขอสืบสาน ตำนานเดินตามรอยพ่อ
น้ำที่มันเป็นสารพิษเอาลงไปนู่นไม่ให้เข้ามาในที่เรา
เศรษฐกิจพอเพียง จนกว่าชีวิต
น้ำสารพิษของเขามันไหลมาจากฝั่งนู้น
จะหาไม่ ครับ
ของผมครับผมขุดเองครับนี่จ้างเขาขุดครับ ขุดให้น้ำไหลไปนู่นไหลออกไปนู่นครับนั่นที่ของผมมันจะถึงคูนู้นครับคูนู้น
สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู่
นะครับตรงเสาปักแล้วก็ไปนู่น
สุขยั่งยืน บนพื
กระทกลกถูกต้องครับ
้นที่ทำกิน
ผมว่าจะเอาบักกระทกลกขึ้นผมลองผิดลองถูกว่าจะเอาบักกระทกลกขึ้น
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่า
ให้มันค่อมห้องน้ำผมแต่ทีนี้
งเสริมสร้า
มันไม่ค่อมเพราะว่ามันร้อน
งรายได้
ผมลองผิดลองผมทำพลาดผมว่าจะย้ายไปที่เขาไปอยู่
ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา
เขาเลยขึ้นมาต้นกล้วยหมดเลย ขึ้นมาต้นนี้เพราะมันเขาผมว่าจะเอาต้น
ไฟศึกษา
ให้มันคุมห้องน้ำเขาถามมาห้องน้ำ
หาความรู้มุ่งสู่
อยู่ในป่าผมคิดอย่างนั้นนะแต่ที่จริงมันก็เลยไม่ได้
เกษตรพอเพ
แต่เข้าไปข้างในก็ทำความสะอาดดีข้างในก็น่าเข้าอยู่
ี ยง แหล่ง เรียนรู้ชุมช
ไม่น่าเกลียดหรอกนี่มาดูกัญชาหน่อยมา
น วิธียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า
จะเอาต้นบักสลกคุมแล้วก็เข้าห้องน้ำตรงนี้ นี่ไงพี่
ว บันทึกเรื่องราว
ที่ถามหาเนี่ย
จะสวาย ให้จดจำ10 กว่าปี รับใช้รั้วของชา
แต่ก่อนที่เราจะปลูกต้นไม้เนี่ยต้นไม้แป๊บเดียวมะฮอกกานี
ติ เสียสละ
โตเร็วมาก
อดทนคอยรักษา
ปลูกต้นมะฮอกกานีโตเร็วมาก มะฮอกกานีนี่ไม้แดงนี่ผักหวานป่านี่
คอยถือภัยให้ชาติประชา
นี่ผักหวานป่านี่ ที่กินไปเมื่อกี้ที่ผมเก็บให้กินเห็นไหม
ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา
นี่ เสียบไว้ในต้นแดงนี่
แบกเป้ตลอดมา
โอ้ถ้าปล่อยไว้มันก็ใหญ่เลยแหละครับมันใหญ่เลยครับ
สองมือยังถือปื
แต่เราไม่ปล่อยไว้ เราเก็บเขา
น
ตัดมันจะได้เก็บง่าย
มาถึงวันนี้
ถูกต้องครับ
ที่ได้กลับ
ปกติถ้าปล่อยใหญ่ในป่าสมัยก่อนผักหวานป่าคือ
สู่สามัญ
มันต้นใหญ่เลยนะครับต้นไม้ใหญ่เลยนะ
ขอเดินตามฝัน
มันจะขึ้นไปใหญ่เลยแต่เราไม่ตัดไม่
เดินตามรอยพ่อ
เราต้องตัดเขาเพื่อเราจะได้เก็บง่าย ครับ
จะสานต่อ
เเขาถามว่าเราปลูกต้นไม้แล้วกินอะไรเราก็กินพวกนี้เห็นไหมกินมะเขือแต่ก่อนเนี้ย
ไปให้ถึงฝัน จะสานต่อ
กินมะเขือนี่เห็นไหม กินมะเขือกินพริก
เดินตามรอยพ่อ
กินมะละกอกินชะอมนะ
ให้ถึงฝัน
กินชะอมพอพวกนี้ตายหมดอายุสั้นตายหมดปุ๊บก็ตามลำดับเนาะมันจะเหลือต้นไม้ใหญ่ นี่ไม้แดงเห็นปะไม้แดงไม้มะฮอกกานีเห็นไหม ไม้ พยุงเนี่ยเห็นไหมพยุงที่เด็กๆต้องตัดนะครับเอาไว้เก็บกินดอกเขา กินยอดเขาต้องตัด แต่ใต้นี้มีผักหวานป่านะ เดี๋ยวนี่ผมเสียบผักหวานป่าผมลองเสียบไว้เดี๋ยวหาให้ดู นี่ แต่เขาจะสู้ไม้แดงไม่ได้ นี่ผักหวานป่า เขาจะสู้ไม้แดงไม่ค่อยได้นี่ตรงใต้ไม้แดงก็มีผักหวานป่านี่เสียบไว้ปลูกใกล้กันไม่เป็นไรผักหวานป่านี่ปลูกได้หมดครับ
ทุ่งนาพาฝัน
ผักหวานป่าโลละ200ครับพี่
สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ
ต่อไปเนี่ยถ้า จ่าไว้ไม่รวยหรอกแต่จ่าไว้ไม่มีเงินหรอกแต่ไว้มีความสุขเนี่ยนี่
ผู้เกื้อกอ เศรษฐกิจพอเพ
ผักหวานป่าเห็นปะพี่
ียง
ผักหวานป่าเสียบ่ไว้ให้มันลองดูตอนนี้
แบ งที่ดินทรัพย์สิน ทำกินอย่างพอเพียง
ปีเดียวครับที่ผมลาออกพี่เห็นผมนะ
บนพื้นฐา
เนี่
น
ยเราก็ปลูกอันนี้กิน
ของทางสายกลา
ปลูกอันเนี้ยปลูกน้อยนาปลูกชะอม
ง สร้างฝันด้วยตัวเอง
เราไม่ได้ตัดครับ กล้วย เนี่ยมะเขือกินมะเขือก่อนกินพริกก่อน
สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไป
ไม่มีสารพิษแม้แต่นิดเดียวครับมาจับดูถ้ามีให้เตะปากผมเลยนี่
สู่ สุขยั่งยืน
ผมไม่ได้
บนพื้นที่ทำกิน
จริงพี่เก็บกินได้เลย ไม่มีสารพิษไม่มี
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ทำไมถึงปลูกอย่างเงี้ย ถึงปลูกไว้เป็นอย่างนี้เข้าใจไหม ปลูกเพื่อให้พวก
เสริมสร้า
เพี้ยพวกแมลงมันลายตา
งรายได้ ความสุขทางใจ
มันหาไม่เจอครับ
จะสวัยคอยนำพา
มันหาไม่เจอ เราไม่ต้องฉีดยาแล้วเนี่ยพี่ลองไปปลูกพริก เป็นพืชไปอย่างนี้เด้
ไปศึกษา
ครับ กูดต้องฉีดยา
หาความรู
ต้องมีเพี้ยมีอะไรกูดตอนนี้
้มุ่งสู่
นี่ผม กินไปตัดไปนี่ผมแต่งสาวเขานะนี่
เกษตรพอเพี ยง
ผมแต่งสาวเขานะอันไหนผมกินไปแล้วนะผมแต่งสาวเขาใหม่เขาขึ้นมาใหม่นะนี่พวกนี้
แหล่ง เรียนรู้ชุมชน
ขึ้นมาใหม่เขานะผมแต่งสาวเขาใช่ไหมตัด
วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า
ก่อนแต่ใหม่ๆนี่กินโอ้ย ไม่มีเพี้ยไม่ได้ฉีดยาไม่กินไม่มีเพี้ยแม้แต่นิดเดียว
ว บันทึกเรื่องราวจะสวัยให้จดจำ10 กว่า